แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เราจะมาอัปเดตซ้ำเราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับผู้พิการนะคะ คลิปนี้ รัฐบาลเดินหน้าจัดโครงการจัดหากาย อุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เดินหน้าเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาวิกฤตของสังคม ปัญหาโครงสร้างประชากร เตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.นะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยการจัดหากายอุปกรณ์เช่นวีลแชร์ ขาเทียม เท้าเทียม ไม้เท้าต่างๆจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ให้กับคนพิการผ่านกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งขณะนี้ อยู่ระหว่างการประสานข้อมูลคนพิการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวบรวมข้อมูลคนพิการ แล้วส่งเรื่องผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนที่จะส่งมายังส่วนกลางนะคะ จากที่นายกรัฐมนตรีได้นำคณะรัฐมนตรีเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน รัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้ต่อยอดแนวทางตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์แห่งพระราชาและองค์ความรู้ต่างๆ นำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมในแต่ละส่วนราชการนะคะ โดยกระทรวงพม.ได้มีแนวคิดที่จะให้นิคมสร้างตนเอง สี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ สังกัดกระทรวงพม.โดยจะจำลองบางส่วนของศูนย์มาใช้เพื่อขยายต่อยอดแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจอย่างท่องแท้และขยายต่อจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป แจ้งข่าวดีสำหรับผู้พิการนะคะ รัฐบาลเดินหน้าจัดโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด อัปเดต ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด